ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกคน วันนี้เรามาเปิดไก่อบเฟียงที่เราอบไว้กัน เรามาดูเฟียง เรามาดูไก่กัน ว่ามันจะสุกหรือจะไม่สุกหรือจะไม่ไหม เรามาดูกันฮะ โอ้โหไฟยังร้อนแรงอยู่เลย
อีกขั้นตอนหนึ่งครับผ้าไปไหนครับ
ไฟยังร้อนแรงอยู่เลยฮะ
ผ้าไปไหนครับ
ไปหาผ้ามาไปหาผ้ามาบอกซี บอกซีไปหาผ้ามา โอ้ยไฟร้อนแรงอยู่เลยฮะ
ผ้าไปไหนมาแล้ว
ไฟยังร้อนแรงอยู่เลย โอ้ย โอ้โหย สุดยอดฮะ หืม
ไก่อบเฟียงครับ
ไฟแดงจึงคืงเลยฮะ ไฟแดงจึงคืงเลย ไฟแดงจึงคืงเลย ว่าผมมีสาวจะออกแดงงวย เอาไหมดีงัว
เอาถุงมือวะล่ะ
ได้ได้เบิดได้เบิดถ้าสดชื่นได้เบิด หวานเจี๊ยบดิครับหวานเจี๊ยบดิครับงานนี้หวานเจี๊ยบดิครับ
จุ่มหน้าม้าป่ะนะ
บ่เร็วจุ่มยัน
โอ้ใหม่ด้วยครับ
เอาย่านใหม่เป็น
เขามึงเกิด
เม่นไก่ล่มหรือวะ
มือกูด้วย เอาดีๆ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  เอาเลยฮะเอาเลยฮะเอ้ยไม่ใช่ รอรอรอก่อนรอก่อน ใจจริงก็อยากเปิดมากเลยฮะ รอถุงมือชุบน้ำก่อน thank you บอกซี
ดำเบ้
ที่ไหน ที่ไหนฮะ
เออเออ
เหยียถุงมือขึ้นอ้อยวะเนี่ย ดำเนี่ยเนี่ย
นี่แหละเป็นของแท้ ใหม่ใช่
เอาเด้อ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 สู้เอาเด้อเด้อ
อ๋ออ๋อ
ดูครับพี่น้องพี่น้อง ดูครับพี่น้อง นี่เราสังกะสีข้างหน้าข้างบนออกก่อน เราค่อยๆเปิดครับพี่น้อง
ครับชมกันนะครับ
ไม่
โอ
เฮ้ยเฮ้ยพี่แดง
้ สวยงามว่ะ
ของแท้
โคตรแจ่มฮะหลบหลบไฟหน่อยหลบไฟหน่อยหลบไฟหน่อย ซูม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 พี่น้องซูม พี่น้องซูมซูมหลบไฟหลบไฟหลบไฟโหอย่างเฟี้ยวดูดูปากดูปาก ออกออกพร้อมแดกออกออก ออกออกพร้อมแดกออกออก ไก่พันเนื้อฮะ
ใคร
แต่เนื้อไม่มีไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้แดกไอ้สัตว์
อุ้ยแมงหนาแทบแล้ววะ
โคตรเฟี้ยว